สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Master วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Honda City 2025 รถยนต์ซีดานที่ได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมากตั้งแต่เปิดตัวในประเทศไทย เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Honda City 2025 มีการปรับดีไซน์ให้ดูโฉบเฉี่ยว สปอร์ตมากขึ้นกระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและแข็งแกร่ง พร้อมไฟหน้าแบบเลดที่ให้ความสว่างคมชัดยิ่งขึ้นกันชนหน้าและหลังดีไซน์ใหม่ที่เสริมความรู้สึกพรีเมียม มาพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 16 นิ้วในบางรุ่นเสริมภาพลักษณ์ความสปอร์ตอย่างลงตัว Honda City 2025 มีให้เลือกทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1.0 ลิตร VTEC Turbo และรุ่นไฮบริด e:HEV ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งให้ทั้งความประหยัดน้ำมันและสมรรถนะในการขับขี่ โดยในรุ่น e:HEV ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลาย รองรับทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารออกแบบให้ดูเรียบหรู วัสดุภายในคุณภาพสูงพร้อมการจัดวางอุปกรณ์ที่เอื้อต่อการใช้งานของผู้ขับขี่ เบาะนั่งกว้างขวางนั่งสบายมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่มากเพียงพอสำหรับการเดินทาง ระบบเครื่องเสียงเชื่อมต่อหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 3 ก้านพร้อมระบบควบคุมเสียงและโทรศัพท์บนพวงมาลัย ความปลอดภัยก็เป็นจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะ Honda City 2025 มาพร้อมกับระบบ Honda Sensing ที่เป็นชุดเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรก ระบบเตือนรถออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ และระบบไฟสูงอัตโนมัติซึ่งทำให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้น ในส่วนของรุ่นพิเศษอย่าง Honda City Hatchback DRIVAL ที่เปิดตัวในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะมาพร้อมชุดแต่งสปอร์ตเต็มคัน เช่นสเกิร์ตหน้าหลังล้ออัลลอยสีดำหลังคาดำเงา และภายในตกแต่งโทนเข้มแบบพรีเมียม รุ่นนี้ผลิตจำกัดเพียง 1,000 คันเท่านั้นเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่แตกต่างและมีสไตล์ไม่เหมือนใคร ราคาจำหน่ายของ Honda City 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 599,000 บาทไปจนถึงรุ่นสูงสุดในระดับ 799,000 บาท ส่วนรุ่น DRIVAL ที่เป็นรุ่นพิเศษจะมีราคาสูงกว่านิดหน่อยอยู่ที่ประมาณ 829,000 บาท ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและความคุ้มค่าที่ได้รับ สรุปโดยรวม Honda City 2025 เป็นรถที่เหมาะกับคนเมืองยุคใหม่ที่ต้องการรถยนต์ที่มีดีไซน์ทันสมัย ประหยัดน้ำมันมีเทคโนโลยีครบถ้วนและปลอดภัยในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาพนักงานบริษัทหรือครอบครัวขนาดเล็กก็สามารถใช้งานได้อย่างลงตัว ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์คันใหม่ในปีนี้ Honda City 2025 เป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม สามารถไปทดลองขับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจากช่อง Auto Master อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวรถยนต์รุ่นถัดไป สวัสดีครับ หากต้องการเวอร์ชั่นพร้อมเสียงพากย์หรือตัดต่อวิดีโอ ประกอบภาพผมสามารถช่วยคุณจัดเตรียมเพิ่มเติมได้ครับ ต้องการไหม